ช่วยใส่ไม้ที่ตูดหนูหน่อย
อ๋อใส่ไม้ที่ตูดหนูหน่อยใส่คือใส่เข้าไปเลยเหรอหรือยังไง
ไม่ใส่ตรงกางเกง
นี่ให้ทำอะไร
ไม่ได้
เช็ดก้นเหรอหรือไงไม่ใช่อะยังไงให้เปลี่ยนผ้าอ้อมหรืออะไร
ใส่ไม้ใส่ไม้
ไม่จะพลิกตัวหรืออะไร
เจ๊ใส่ไม้
บอกก่อนให้ทำอะไร
เจ๊อาย
ใส่ไม้อะไร
ใส่ไม้ใส่ไม้
ไม่เมื่อกี้ยังบอกว่าให้พลิกตัวอะไรพูดเอาใหม่ทำอะไร
ช่วยใส่ไม้ที่ตูดหนูหน่อย
อ๋อใส่ไม้ที่ตูดหนูหน่อยใส่คือใส่เข้าไปเลยเหรอหรือยังไง
ไม่ใส่ตรงกางเกง
ใส่กางเกงอะไรนี่ใส่กางเกงอะไร
ไม่ใช่เอาสอดเข้าไปข้างในเจ๊อายเขา
ไม่แล้วผ้าอ้อมนี่ใส่ตั้งแต่วันไหนแล้วไม่เปลี่ยน
ไอ้ แก
ใส่ไปได้ไหน
ชีวิตอะ
น้องโอ๊ตมาดูนี่เร็วความลับนางฟ้า Uniqlo เข้าได้นะคะใส่กางเกงใน Uniqlo
อาเจ้านี่สอดเข้าไปข้างหลัง
จะให้สอดอีก
อ้าว
ไม่ปวดฉี่หรืออะไรจะให้สอดท่อ
คือสวนไว้เหมือนสวนเหมือนฝึกไว้เพื่ออีกหน่อย
อ๋อโอเค
สวนขี้
อ๋อฝึกไว้ฝึกไว้อ๋อโอเค
อีกหน่อยสวนทวารสวนเยี่ยว
โอเค อุ้ยเสือกแหย่เข้าไปในกางเกงใน
แล้วก็จับไข่ด้วย
ไม่ละลุงบอลยิ่งมาช่วยกันน่ะมันดูแบบอันเนี้ย รู้แล้วเนาะรู้แล้วเนาะว่าตอนสุดท้ายใครจะทำให้
เออ
อย่าให้รู้นะให้คนอื่น50,000